ครับคอปหรือคณะกรรมการอิสระเพื่อค้นหาความจริงและปรองดองแห่งชาติก็ได้ มีข้อเสนอ ชุดใหม่ขึ้นมาให้กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ เราจะเรียกว่าเป็นข้อเสนอใหม่หรือว่าข้อเสนอเดิมเพราะว่าดูๆแล้วมันก็เหมือนกับที่เคยเสนอรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะคุณอเนก
ครับเป็นครั้งที่สองที่คอปนำโดยอาจารย์คณิต ณ นครเนี่ยมีข้อเสนอออกมา ครั้งนี้มี7ข้อ นะครับครั้งก่อน8ข้อนะครับรวมกันก็เป็น15ข้อ
ครับ ครั้งนี้นี่เป็นข้อเสนอใหม่อีก7ข้อ
7ข้อแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ใหม่
อ๋อครับ
นะครับแต่ว่ามันเป็นข้อเสนอชุดใหม่คือออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ใจความของข้อเสนอทั้งสองชุดเนี่ยก็คือเรื่องของ การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รุนแรงเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เรื่องของสิทธิทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องแล้วก็เรื่องคดีความต่างๆนะครับ
ครับ
ทั้งคือข้อเสนอเนี่ยครั้งที่สองคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ออกมา7ข้อเนี่ย เป็นคล้ายๆกับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าคดีความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุนแรงเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ควรหรือไม่ควรทำอย่างไรบ้าง นะครับ
ครับ
ตอนที่คุณอภิสิทธิ์รัฐบาลชุดอภิสิทธิ์คือก่อนเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย ข้อเสนอกว้างๆ
อืม
นะครับ บอกกว้างๆเช่นควรให้การประกันตัวนะครับ
อืมมีการเป็นเรื่อง
เนี่ย
มีโซ่ตรวนเรื่องอะไรพวกนั้นด้วยครับ
ครับ แต่ว่า ข้อเสนอครั้งล่าสุดเนี่ยดูว่าจะลงในรายละเอียดลึกขึ้นแต่ว่าไอเดียก็ยังเป็นเรื่องเดิม
อืม เหมือนกับมองว่าต้องให้ความเป็นธรรมให้มันชัดเจนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการพูดถึงเรื่อง
นะครับ ให้ความเป็นธรรมครับ
การที่ เจ้าหน้าที่ยังไม่มีการ ต้องคดีกับผู้ประท้วงมีการต้องคดี
ใช่ใช่ คือว่า ในเรื่องของคดีเนี่ยนะครับมีทั้งหมด3ประเด็นหลัก
ครับ
นะครับประเด็นแรกเนี่ยก็คือว่าข้อหาเนี่ยไม่ควรจะรุนแรงเกินเหตุ นะครับควรจะเป็นไปตามหลักฐาน
อืม
แล้วถ้าคดีใดนะครับหลักฐานอ่อน
ก็อย่าไปเริ่มคดี
อัยการ ครับยังไม่ควรอัยการเนี่ยควรจะระงับไว้ก่อนจนกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยจะปรากฏรอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีต่อไปอย่างไร
อืม อืม ครับ
นะครับแทนที่จะนำทุกเรื่องขึ้นสู่ศาล
อืมอันนี้จะรวมไปถึงคดีที่เริ่มไปแล้วหรือว่ายัง
นะครับในขณะนี้ ไม่เป็นคดี
คดีที่ยังไม่ได้เริ่มครับ
ที่ยังค้างคาอยู่นะครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้นะครับความคืบหน้าของการดำเนินคดีเนี่ยมันดูจะคืบแต่ผู้ที่ชุมนุมเกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุมและผู้จัดชุมนุมนะครับ
อืม ครับ
พวกแกนนำ เสื้อแดงแล้วก็เสื้อแดงและผู้สนับสนุนนะครับหลายคดีเนี่ยขึ้นสู่ศาลหลายคดีก็กำลังดำเนินการชั้นสอบสวน
ครับ
นะครับแต่ว่าคดีที่ดูว่าจะเกี่ยวข้องหรือสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยยังไม่เริ่มต้นเลยสักคดี
อืม
นะครับที่สำคัญ ก็คือ
อันนี้เป็นข้อเสนอแนะที่อยู่ในชุดที่แล้วที่ส่งให้รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าครับ
ของคอป. ไม่ใช่อันนี้ละเอียดไง
เป็นครั้งแรก อืม
คือไอ้การดำเนินการด้วยความระมัดระวังเนี่ยเป็นผู้การพูดกว้างๆในสมัยคุณอภิสิทธิ์คราวนี้ก็ลงลึกในรายละเอียดนะครับว่า
อืม ลงดีเทลฮะ
คดีเนี่ยมันคืบหน้าแต่เฉพาะผู้ที่ชุมนุมแต่ผู้ที่ เจ้าหน้าที่รัฐ
มีส่วนในการปราบปราม
ปราบปรามเนี่ยไม่ได้คืบหน้านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่2 นะครับซึ่งคอป.ก็ฝากรัฐบาลนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงการค้นหาความจริงของแต่ละคดีอย่างเช่นคดีที่เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นมายังไง
อืม
นะครับสาเหตุการเสียชีวิตใครเป็นผู้ทำให้เสียชีวิตหรือสงสัยว่าใครเป็นผู้ทำให้เสียชีวิต
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับหรือคดีหมิ่นเบื้องสูงที่
อืม
เข้าใจกันทั่วไปเนี่ยซึ่งระยะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่มแบบก้าวกระโดดนะครับ
อืม
ทั้งในแง่ของปริมาณการสอบสวนที่เข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้วก็คดีปริมาณที่ขึ้นสู่ศาลมันก้าวกระโดดมากนะครับแล้วก็หลายคดีก็ยังไม่ได้ข้อยุติ
อืม
นะครับในชั้นสอบสวนว่าจะเอายังไงนะครับก็ทางคอป.เนี่ยก็เสนอให้รัฐบาลเนี่ย
อืม
และก็อัยการเนี่ยพิจารณาถึง เจตนารมณ์ของกฎหมายที่จะ
อืม
ปกป้อง เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ดำเนินคดีที่จะมีผลในมุมกลับคือเป็นการทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ สถาบัน ครับอืม
นะครับก็เป็นใจความหลัก
นี้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะ
ๆดำเนินการ
ดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อเสนอนี้
ครับ ข้อเสนอครับก็คือคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนำนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมเข้าใจว่ากรรมการ ของคุณยงยุทธเนี่ยหน้าที่หลักคือเรื่องของการเยียวยาเพราะว่าการเยียวยาเนี่ยทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าควรจะ เกินจากกรอบที่กฎหมายกำหนดเพราะว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติมั่งเรื่องของการ
อืม
บังคับใช้กฎหมายทั่วๆไปไม่ใช่เรื่องเกี่ยวคดีที่เกี่ยวข้องกับการความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ มีผลแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกฝ่ายเนี่ยก็ยังดูว่าหวาดระแวงกันมากนะครับอย่างเช่นการ การเร่งรัดรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยคุณเฉลิมอยู่บำรุงไปเร่งรัดคดี13คดีที่สงสัยว่าเจ้าหน้าที่จะเกี่ยวข้องเนี่ยก็ระแวงกันว่าจริงๆแล้วก็คือว่าต้องการจะเล่นงานคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งสมัยนั้นคือรองนายกนะครับแล้วก็การที่หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้
อืม อืม
ทำผู้เสียชีวิตเนี่ยให้กระจ่างเนี่ยอย่าลืมว่าผู้เสียชีวิต92ศพตามที่คป.ประมวลได้เนี่ยนะครับ13ศพเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่แต่ที่เหลือเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุแล้วก็หลายฝ่ายก็สงสัยว่าเป็นฝีมือคนเสื้อดำ
อืม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดง
ครับ
นะครับคนเสื้อแดงอาจจะปฏิเสธแต่ว่าก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ความหวาดระแวงของทั้งสองฝ่ายนี้ก็ยังมีอยู่สูงแล้วก็ต่างคนต่างก็ยึดถือในข้อเท็จจริงที่ตัวเองเชื่อ
อืม ครับ ก็ดูๆแล้วก็คงไม่ง่ายนะครับแล้วก็ การปรองดองเนี่ยก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายขึ้นแต่การจะไปถึงจุดนั้นจริงๆก็หนทางคงอีกยังยาวไกลนะฮะก็เราจะมีเรื่องของคนเสื้อเหลืองที่ถูกปราบปรามโดยรัฐบาลของคุณสมชายนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคนว่า ถ้าไม่ การปรองดองจะรวมไปถึง ทหารหรือตำรวจที่มีส่วนในการปราบปรามคนเสื้อแดงเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าจะต้องอภัยโทษให้คนกลุ่มนี้หรือเปล่าก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องรอดูกันต่อไปครับ